สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับต้นกล้าวัดท่าหยีกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาดูคันเบ็ดของผมครับ ที่จะพาไปตกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่ครับ นี่ ถ้าเป็นเสียงอะไรเสียงไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับ คันของผมเนี่ยตะกั่ว5 บาท เบ็ดเบอร์ 7ครับ จินดามณีสายเองก็จินดามณีครับ P10 รอบจะเป็น นี่ครับ นี่ร่องของผมครับ นี่ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับ นี่เวท สี่ เดี๋ยวครับเวทประมาณเวท 6 4 4 ถึง 6ครับเวท คันประมาณยาว 52 502 ฟุตครับ นี่ดูนะครับ พรุ่งนี้ครับอ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิเฮ้ยพูดผิดอีกแล้วเสาร์อาทิตย์ครับไม่รู้วันเสาร์หรือว่าอาทิตย์แหละ มาดูกันครับคันนี้ ตัวคันครับ 300ไม่ใช่ดิครับ ตัวกันประมาณ120นี่รอบ120ครับ ขอโทษด้วยครับ มันมีเสียงลมครับ ลาไปก่อนครับในวันคลิปนี้นะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ